สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ ผมพาพี่น้องมาดูการทำกระทงแฟนซีครับ กระทงอาหารปลานี่ครับ สีสันสวยสดใสลายดอกไม้ครับผม ตัวนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้ว เลือกสีอยู่ อุปกรณ์ ตัวนี้เป็นฐานครับ ฐาน เฮ็ดฐาน มีกรอบ นี่ กลีบมันครับ กลีบดอกไม้เตรียมไว้ ชุบน้ำ ฟองน้ำชุบน้ำไว้ แต้มนิดๆ เพื่อให้อาหารปลามันละลายติดกันได้ แต่บ่ติดหลายเกินไป ก็สิเป็นดอกไม้ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ก่อน นี่ครับ กลีบดอกไม้ก็เฮ็ดจากตัวนี้ <coughs> นี่ครับ เป็นจั่งซี้ ปึ๊บ แล้วก็เอารองจั่งซี้ครับ นี่ สากบดเข้าไป บดเลยครับ หีด หีดจั่งซี้ครับ หีด หีดเลย เอา จั่งซี้ เนี่ย บดอีกจักสองสามเทื่อครับ บดอีกสองสามเทื่อ มันก็สิแบนแบบนี้ครับ มันสิแบนแบบนี้ แล้วก็เอากรรไกรตัดเข้าทรง เข้าทรงเรียบร้อย จัดอุปกรณ์ไว้รอครับ สีเหลือง สีเขียว สีแดงก็ว่าไปครับ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอะไหล่มันไว้ แล้วก็มาประกอบทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการลอยกระทงไปนำ แล้วก็ได้ทำบุญไปนำครับ สระใดมีปลาหลายๆ ก็ ปลาก็จะได้กินอาหารนำกันต่อไป ขอหมุนนะครับ ขอหมุนจักหน่อย ให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่ สวยงามขนาดใดครับ พี่น้องท่านใดเด้อครับที่สนใจ ตอนนี้ยังบ่ทันมีกระทงไปลอยก็สั่งได้ครับ สั่งได้ สอบถามได้ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ หรือว่าปีหน้านะครับ อยากจะจองไว้ปีหน้าก็ได้ ขายของกิน ขายแนวอื่น มันก็พออาจจะได้กำไรหลาย ลองเอากระทงเบิ่งครับ ลองเอากระทง รับกระทงไปขายเบิ่ง ลองเบิ่งครับ เป็นการส่งเสริมอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเด้อครับ นี่ อาจจะสร้างรายได้ อาจจะสร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำก็ว่าได้ครับ สวยงามครับ หรือพี่น้องท่านใดสนใจลายการ์ตูนก็มีครับ ลายการ์ตูน ลายเป็ด เป็ดน้อยสีเหลืองก็น่ารักดีคือกัน มีอีกเยอะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ